ไฟแดงติดขึ้นมาแล้วดับเมื่อไหร่เมื่อนั้นสตาร์ทครับดับแล้วครับ ออกสตาร์ทได้ดีครับหนึ่งกับสองออกได้ดีข้างด้านหลังครับปังปอนอัครวุฒิเริ่มหาช่องทางมุดขวาขึ้นไปครับ ขยับขึ้นมา น่าจะได้อันดับแล้วครับขึ้นมาอยู่ด้านข้างของเกียรติพันธ์ ตามหลังมาอีกหนึ่งคันครับเกียรติพันธ์ครับ โรเตอร์ทองเจือนั้นอยู่ข้างๆกับปังปอนครับปังปอนขึ้นมาได้ครับถึงอันดับสามโรเจอร์ตามอยู่ในอันดับที่สี่และด้านขวาเกียรติพันธ์สวนขึ้นมาฮะ เอาละครับนิพิษพลเป็นผู้นำซิดนีย์พยายามจะแซะแต่ตรงนี้มันแคบครับเดี๋ยวจะต้องเรียงแถวเป็นเรียงหนึ่งครับ ต้องระวังครับตรงนี้มันแคบจริงๆครับแปดรอบสนามครับรอบแรกกำลังเริ่มต้นขึ้นโอ้โหนิพิษพลมีระยะขึ้นมาปังปอนเสียบขึ้นมาตรงนี้อ้าวด้านหลังม้วนครับโอ้โหสี่สิบห้า แล้วในปีนี้ ทั้ง ระบบ safety เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น roll cage ถ้ารับฟังอยู่ครับรบกวนช่วยตบอยู่ที่บ้านตรงกลางครับไม่ก่อให้เกิดมลพิษเพิ่มเติม ต้องบอกว่าเป็นโครงการนำร่องของโตโยต้าครับซึ่งจริงๆแล้วโตโยต้ากาซูญี่ปุ่นนั้นก็ ทำตรงนี้มานานแล้วครับถ้าปีที่แล้วเราเห็นเราจะเห็นรถแข่งที่เป็นพลังงานทางเลือกหรือว่า carbon neutral fuel มาแข่งขันในรายการ Super Endurance ปลายปีที่แล้วโดยประธานอากิโอโตโยดะ นั่นก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์โครงการของการเขาเรียกว่าลดมลพิษครับ นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งกองเชียร์ครับกัปตันกัปตันที่ยังลุ้นอยู่ครับ กัปตันนิพิษพลครับคันนำครับ อันดับที่หนึ่งนิพิษพลครับอันดับที่สองซิดนีย์สิทธนาอันดับที่สาม เป็นปังปอนครับอันดับที่สี่เป็นคอป น่าจะ restart แล้วใช่ไหมครับ ทำไมยังเป็นป้ายเอาละครับธงเขียวตรงนี้ครับ restart ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เหลืออีกสามรอบสนามครับตรงนี้ซิดนีย์พยายามออกด้านซ้าย ไปเอา speed ครับแต่ยังไม่ได้ครับหมายเลขสิบห้านี่เพิ่งออกจาก pit มานะครับเดี๋ยวต้องรีบหลบนะครับบุญโชค โอ้โหมาคันหัวแถวนิดเดียวครับเป็นรถที่เข้ามาซ่อมแซมใน pit แล้วตอนนี้ออกมาใหม่ครับกลุ่มผู้นำมาแล้ว หมายเลขสิบห้าบุญโชคต้องหลบหน่อยครับไม่งั้นเนี่ยอันตรายครับแม่แล้วเดี๋ยวมันจะถึง Tournament Yellow ด้วย อือหือนี่ครับต้องหลบให้ครับข้างหลังมาแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่คงเดิมครับ อ้าวสิบเจ็ดโรเตอร์ขึ้นภูริพัฒน์ขึ้นมาหนึ่งอันดับครับโรเตอร์แซงขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่แล้วกล้วยเจ๋งตามมาด้วยเสียบใน ต้องระวังครับแหมหมายเลขสิบห้านั้นต้องหลบให้เยอะครับแต่ว่าหลบตรงนี้ไม่ได้แล้วครับเพราะเป็น Tournament Yellow เกียรติพันธ์ในอันดับที่ห้าแล้วโอ้โหภูริพัฒน์นั้นหล่นไปไหนครับโอ้โหหล่นมาอยู่ด้านหลังนี่เลยครับภูริพัฒน์ อันดับเปลี่ยนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอันดับสี่ ห้า หกครับเปลี่ยนเป็นอันดับสี่นั้นโรเตอร์ทองเจือครับขึ้นมาต่อจอติดปังปอน โอ้จับคู่ครับนิพิษพลกับซิดนีย์ครับแล้วก็ปังปอนกับโรเตอร์โอ้ยปังปอนแหม พิงเลยครับพิงกาดเร็วเลยครับเมื่อกี้ล้นไปนิดนึงครับเนื่องจากแรงกดดันของโรเตอร์ที่ตามหลังมาครับต้องระวังครับ ผู้นำยังคงเป็นนิพิษพลวัฒนานิชครับพยายามจะยืดหนีสิทธนา ในช่วงการ qualify นั้นนิพิษพลนั้นเร็วกว่าอยู่เกือบเกือบสองวินาทีครับแต่ว่าตอนนี้ track นี้เอาจริงแล้วครับ ดูครับจับคู่มาแล้วครับหนึ่ง สอง สามกับสี่ครับ นิพิษพลวัฒนานิชแล้วตอนนี้ครับ speed carry ออกมาเหมือนจะ ต่ำกว่าซิดนีย์ครับซิดนีย์ยังหาช่องขึ้นไม่ได้เดี๋ยวต้องมาดูตรงทางตรงครับ โอ้ยแล้วตรงนี้แหมปังปอนจะล้นอีกแล้วครับปังปอนนี่ดูล้นล้นตลอดต้องระวังครับ overspeed หรือเปล่า และเดี๋ยวถ้าเกิดความเสียหายกับตัวรถนี่จะทำให้ไม่จบการแข่งขันนะครับ มองข้างหน้าไว้ครับ โรเตอร์ในอันดับที่สี่และอันดับที่ห้าตอนนี้เป็นก๊วยเจ๋งครับเกียรติพันธ์ไผ่เจริญ ตรงนี้ครับจะแหมเปิดอย่างนี้ต้องระวังครับ จะพูดก็ไม่กล้าพูดครับ หวาดเสียวแทนเลยนี่กลุ่มด้านหลังครับแหมตรงนี้แย่งตำแหน่งกันอยู่สี่สิบหนึ่งนี่สารัตน์ก้วนอมรครับในอันดับที่สิบสอง กลุ่มหลังนี่ก็ ไล่แซงกันเหมือนกันครับแม่แล้วหกสิบแปดนี่ภูริพัฒน์หล่นมาอยู่ตรงนี้แล้วรถเนี่ยกันชนหน้ามีความเสียหายครับ ไม่รู้ว่าไปเคาะประตูบ้านใครมาหรือเปล่าครับหรือว่ากระทบกระทั่งอะไร speed นั้น drop ลงไปครับตอนนี้ หล่นไปยาวเลยครับสำหรับภูริพัฒน์ลีลาฮันนันตอนนี้ไปอยู่อันดับสิบห้าเลยครับจากเดิมนั้นอยู่ในอันดับที่สี่ นี่ฮะ แล้วด้านหลังหมายเลขสามสิบหกนั้นตามติดมาด้วยครับทิตินัทภูมิรินทร์ครับน่าจะเป็นทายาทของโสพลภูมิรินทร์ เบอร์ก็ใช่ครับสติ๊กเกอร์ก็ใช่ สปอนเซอร์ก็ใช่ครับเปลี่ยนจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกมาแข่งต่อแล้วครับสำหรับโสพลภูมิรินทร์ กับแว็กซี่ เอาละครับตอนนี้ กลายเป็นนิพิษพลครับมีระยะยืดออกไปได้หน่อยแล้วปังปอนเข้ามาติดซิดนีย์ครับ โรเตอร์ก็มาเหมือนกันโอ้โหโรเตอร์นี่ก็ชีวิตผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันครับ อายุเท่านี้ครับดูครับร่องรอยของการผ่านชีวิตการสู้ชีวิตครับ ทั้งบางโคนหน้าซ้ายและบางโคนหลังขวา มาตรงนี้แหมเก็บระยะได้ใช้พื้นที่ได้เต็มจริงๆครับเต็มจนหน้าหวาดเสียวครับปังปอนอัครวุฒิดูครับกระจกซ้ายนะพับไปแล้ว มาติดกันตรงนี้และอีกสองรอบสุดท้ายครับอ้าวเสียบในขึ้นมาโรเตอร์ครับโรเตอร์เสียบในขึ้นมาแต่ยังขึ้นไม่ได้ โอ้โหเข้ามาตรงนี้เรียกว่าก่อกวนปังปอนอัครวุฒิเหมือนกันครับ เอาละครับแหมถ้าถ้ารอบเต็มๆนี้ผมว่าน่าจะสนุกครับหายไป สามสี่ รอบแล้วตอนนี้เข้าสู่รอบสุดท้ายครับ โอ้โห แล้วซิดนี่ก็ slipstream นิพิษพลมาเหมือนกันครับแล้วน็อกรอบตรงนี้แล้วซิดนี่ได้ได้ในครับขึ้นไปเป็นผู้นำขึ้นไปเป็นผู้นำได้จนได้ครับแล้วด้านหลังตามมานิพิษพลเสียจังหวะครับปังปอนขึ้นนิพิษพลขึ้นมาเป็นอันดับที่สองโรเตอร์ขึ้นด้านขวาครับ โอ้ย แล้วตรงนี้แหมอีกนิดเดียวโรเตอร์เกือบขึ้นพรวดได้ครับนิพิษพลไม่ยอมขึ้นไปทางด้านซ้ายแต่ว่าลายขึ้นคืนมาหนึ่งตำแหน่งครับเอาตำแหน่งที่สามคืนมาจนได้ครับโอ้โหในเต็นท์ด้านนอกนี่เฮกันลั่นเลย อันดับเปลี่ยนครับกลายเป็นซิดนีย์ครับสิทธนาครับ อันดับที่หนึ่งครับ ในหมายเลขหกสิบหกครับปังปอนอันดับที่สิบครับนิพิษพลอันดับที่สามปังปอนอันดับที่สิบปังปอนเบอร์สิบเอาแล้วครับยิ่งพูดยิ่งลน นะครับหมายเลขสิบห้าต้องหลบครับแล้วผู้นำครับเป็นสิทธนามิตรอาลีครับแหมครูพิเถียนยิ้มแป้นแล้วอย่างนี้ ในขณะที่อันดับที่สองนั้นตามมากลายเป็นปังปอนอัครวุฒิครับนิพิษพลอันดับที่สามโรเตอร์อันดับที่สี่ครับ โอ้โหมีเกมเปลี่ยนในรอบสุดท้ายนี้พิพลนี่นำมาตลอดแต่ตอนนี้นิพิพลยังไม่ถอดใจครับดูครับแทบจะสิงร่างปังปอนเลยครับ ปังปอนก็บอกว่าอย่าเพิ่งมาสิงผมผมจะหาทางแซงซิดนีย์ก่อนนี่เป็นรอบสุดท้ายพี่ โอ้แล้ว speed ตรงนี้ออกไปลายนอกครับ เอาละครับต้องมาดูที่โรงแรม เอส ทู ครับยูเทิร์นซ้ายครับต้องไปแย่งชิงกันตรงนั้นแล้วครับ เอาละครับใครจะ build speed ได้ก่อนกันโรเตอร์พยายามจะเรียก speed แม่นิพิษพลบังไว้ครับไม่ให้ขึ้นครับโรเตอร์ยังขึ้นไม่ได้ เอาละครับ ตรงนี้ครับใครจะเลือกลายไหนปังปอนนอกสุดครับซิดนีย์แทงกลาง ปังปอนเลี้ยวมาตรงนี้จะมาทันไหมไม่ทันครับ ไม่ทันครับ ถ้าอย่างนี้อันดับตามนี้เลยครับและนี่คือรอบสุดท้ายครับนำมาอันดับที่หนึ่งแม่ปังปอได้เปิดไฟไล่ครับอยากได้ที่หนึ่งครับแต่ว่าไม่ได้ครับอันดับที่หนึ่งตกเป็นของสิทธนาครับ อันดับที่สองปังปออัครวุฒิครับอันดับที่สามนิพิษพลนำมาที่หนึ่งมาโดยตลอดครับมาโดนรอบสุดท้ายและอันดับที่สี่ครับนี่ครับโรเตอร์ทองเจือครับ โอ้เมื่อกี้เรียกเสียงเฮขึ้นมาได้จากโค้งหักศอกซ้ายขึ้นเขานี่กรูขึ้นกันเต็มเลยครับแล้วก็นักแข่งในชูไม้ชูมือให้กันครับ น่าจะเป็นในเรื่องความมันในอารมณ์ความสนุกในการแข่งที่คลีนครับ นี่แค่สนามแรกครับคุณผู้ชมครับ โตโยต้ายาริส One Make Race ปีนี้เดือดจริงๆครับ อันดับที่ห้าเข้าเส้นชัยโดยเกียรติพันธ์ไผ่เจริญครับโกยเจ๋งครับ